วันนี้เราจะมาแป๋งแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงกั๋นเจ้า เปิ้นว่าไฟมาป่าเป่งมดส้มเต้งผักหวานโป่ง แถมหมอกควันมาตวยนะเจ้า เริ่มแรกเนี่ยเราก็เอาผักหวานมาใส่จะอี้นะเจ้า ใส่เป็นย่อยเป็นมือ นำผักหวานมาล้างและสะเด็ดน้ำไว้ แล้วเราก็มาแป๋งเครื่องแกงกั๋นเจ้า เอาหอมบัวหอมเตียมเนี่ยนะเจ้า และพริกแห้ง มาใส่เครื่องโม่ ใส่กะปิลงไปจ้อนเกิ่ง ใส่น้ำเปล่าลงไปเหียน้อยเพื่อบ่หื้อมันฝืดนะเจ้า แล้วเราก็ปิดฝาปั่นได้เลยเจ้า โม่เครื่องแกงหื้อเลือกจนเข้ากั๋น แล้วเราก็ตั้งหม้อ เปิดไฟใส่น้ำลงไปเหียน้อยนะเจ้า บ่ต้องใส่นักเพราะน้ำจากผักมันจะออก พอน้ำเดือดเราก็เอาพริกแกงใส่ลงไปได้เลย น้ำเดือดสักกำเราก็ตักฟองออกเพื่อความน่ากิ๋น หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักหวานลงไปได้เลยเจ้า หลังจากใส่ผักหวานลงไป เราก็รอหื้อผักหวานเดือด หื้อมันสลดลงหน้อยหนึ่ง แล้วเราก็เติมไข่มดส้มลงไปได้เลยเจ้า ใส่ไข่มดส้มลงไปในแกง รอหื้อมันเดือดแหมสักกำ เราก็คนหื้อเข้ากั๋น ลองชิมรสชาติดูนะเจ้า ถ้ามันจ๋างไปเราก็เติมน้ำปลาลงไปเหียน้อยก็ได้เจ้า เพื่อความเข้มข้นนัวนะเจ้า หลังจากนั้นเราก็ชิมรสชาติแหมกำ พอพอใจในรสชาติเราก็ตักได้เลยเจ้า ใครจะเติมมะเขือส้มเพื่อเพิ่มสีสันหื้อแกงก็ได้นะเจ้า แต่ว่าเราบ่ได้เติม เราตักแกงใส่ถ้วย พร้อมไปกิ๋นข้าวแลงกั๋นละเจ้า มาเจ้ามาเจ้ามากิ๋นแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงกั๋นเจ้า